ทรงนักเรียนนะครับ ตัดยังไงล่ะ ไม่ให้เด๋อแบบถูกกฎระเบียบ วันนี้ไปดูกัน
ต้าร์บาร์เบอร์ อย่าลืมกดติดตามนะครับ
เราจะตัดทรงนักเรียนยังไงไม่ให้เด๋อนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าทรงนักเรียนในสมัยนี้มันมีความเหลื่อมล้ำสำหรับเด็กๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาวสามด้านนะครับ แต่ยังไงก็ตามมันก็เป็นกฎระเบียบของโรงเรียน เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับในเรื่องของทรงนักเรียน ตัดยังไงล่ะ ไม่ให้เด๋อนะครับ แบบถูกกฎระเบียบ วันนี้ไปดูกันนะครับก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามให้กับต้าร์บาร์เบอร์ด้วยนะครับ ทรงนักเรียนที่ดีเนี่ยบางทีเราก็ต้องตัดแบบไล่ fade นะครับ ไม่ต้องขาวแบบเกรียนไปเลยนะแต่ให้ไล่ fade ลงมานะครับ ด้วยเบอร์ หนึ่งจุดห้า ก็ได้นะครับ ลงมาจนถึงเบอร์ศูนย์นะครับ แบบในรูปนี้นะครับ ส่วนด้านบนน่ะก็มีความยาวที่พอดีนะ ข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องสั้นมากนะครับ เราควรจะตัดไล่ fade นะครับ ถ้าไม่เด๋อนะ ถ้าโรงเรียนกันได้นะน้องๆอ่ะ ผมแนะนำว่าให้กันไปด้วยให้คมๆเหมือนข้างๆนะครับ คือมันมันจะดูเท่มาก มันจะไม่เหมือนกับทรงนักเรียนที่เราเคยตัดกันแบบเกรียนๆนะครับ น้องๆต้องไปสืบดูด้วยนะครับ ว่าโรงเรียนของน้องๆเนี่ยให้ตัดกันยังไงนะครับให้กันได้ไหม ถ้ากันได้เดี๋ยวเข้าทางน้องๆเลยนะ แล้วความยาวด้านบนเนี่ยยาวประมาณไหนนะครับ ก็บอกช่างไปนะครับผมจะได้ไม่ต้องตัดให้สั้นมากนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ เราควรที่จะบอกช่างให้ชัดเจนนะครับ ว่าเราจะเอาประมาณไหนนะครับ เราอาจจะสั่งช่างไปว่าทรงนักเรียนไล่เฟดกันข้างนะครับผมด้านบนไม่ต้องสั้นมากนะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยเราต้องไปบอกช่างให้ชัดเจน ช่างเนี่ยจะตัดแบบขาวเกรียนให้เราแล้วก็สั้นให้เราเลยนะครับ เพราะว่าเขาคิดว่ามันเป็นทรงนักเรียนนะเราต้องอธิบายให้ช่างอ่ะเข้าใจอ่ะนั่นเองนะครับ แต่สำคัญที่สุดคือ มันต้องถูกกฎระเบียบของน้องๆด้วย และทรงต่อมาจะตัดยังไงไม่ให้เด๋อทรงนักเรียนเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ หรือเบอร์สองนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้ทรงนักเรียนที่ไม่เด๋อนะครับ เราก็ต้องไม่เอาข้างๆขาวใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะตัดทรงนักเรียนเบอร์ หนึ่งจุดห้า เบอร์สอง หรือให้ดีนะ ตัดเป็นเบอร์หนึ่งไปเลยนะครับ ให้ดูแบบเหมือนเหมือนกำลังยาวครับเออเหมือนกำลังตัดขาวสามด้าน แต่มันยาวมาเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ มันก็จะดูไม่น่าเกลียดนะ บอกช่างไปว่าทรงนักเรียนเบอร์หนึ่งหรือเบอร์ หนึ่งจุดห้า ก็ได้นะครับ แต่ไม่ต้องสั้นมาก แค่เนี้ยไม่เด๋อแน่นอนนะครับ และในแบบต่อมานะครับน้องหลายคนอาจจะตัดทรงนักเรียนที่เป็นแบบรองทรงได้นะ รองทรงเนี่ยเราจะตัดยังไงล่ะสำหรับทรงนักเรียนน่ะแน่นอนนะครับน้องๆอาจจะตัดแบบรองทรงกลางก็ได้นะครับ หรือรองทรงกลางไว้ขอบนะครับ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ หรือน้องๆอาจจะตัดแบบรองทรงกลางเฟดแบบนี้นะครับ ในรูปเนี่ยก็ได้นะครับ ถ้าโรงเรียนที่ถูกกฎระเบียบแล้วไว้ทรงรองทรงได้นะครับ หรือน้องๆอาจจะไว้รองทรงสูง แล้วก็มีการกันข้าง ผมจะบอกเลยนะครับ มันเท่มากๆนะครับ ถ้าทรงนักเรียนนะครับ ก็สามารถตัดได้ทั้งรองทรงกลางไว้ขอบและรองทรงกลางเฟดนะครับ หรือรองทรงสูงนะครับไว้ขอบและรองทรงสูงแบบเฟดก็ได้นะครับ หรือว่าด้านบนถ้าน้องๆไม่อยากไว้ให้มันสั้นเลยอ่ะเออน้องๆก็ไว้บนไปเลยจบนะครับ น้องๆบอกช่างไปเลยว่า รองทรงกลางรองทรงสูงไว้ด้านบนไม่เอาออกนะแค่นี้ช่างก็จะรู้แล้วนะครับผมหรือว่าสับปลายบางๆก็พอนะครับการสับปลายเนี่ยก็จะทำให้ด้านบนมีความบางไม่หนานะครับแต่ความยาวยังอยู่นะครับเพื่อนๆน้องๆนะแค่นี้นะครับก็สามารถที่จะสั่งช่างได้แล้วนะครับทรงนักเรียนแบบไม่เด๋อนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับน้องๆนะครับผมและสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ฝากน้องๆทุกคนเนี่ยกดไลค์และกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆน้องๆเนี่ยอยากให้ผมทำคลิปอะไรคอมเมนต์เข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมกับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของผมนะครับ กดเลย กดเลย กดเลย